เออ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย คุณชื่ออะไรคะ ชื่ออาบิเกลโรสเคนเวิร์ตี้ค่ะ คุณเป็นลูกครึ่งอะไรคะ อังกฤษเขมรบุรีรัมย์ค่ะ พูดไทยได้ไหมคะ พูดได้ค่ะนิดหน่อย เอ่อ พูดเขมรได้ไหมคะ โอ้ใหญ่บ้านแต่ทมเตอแต่จำเรียนทำไม คุณพูดอังกฤษได้ไหมคะ โอ้ yeah can speak only little bit. When grow up will learn some more from my daddy. พ่อคุณชื่ออะไรคะ พ่อฉันชื่อมิสเตอร์เดเมียนเคนเวิร์ตี้ค่ะ แล้วแม่ชื่ออะไรคะ แม่ชื่อสสิตาเคนเวิร์ตี้ค่ะ โตไปอยากเป็นอะไรคะ โอ้ยอยากเป็นแดนเซอร์ค่ะ เอ่อ อธิบาย เอ่อ อเอ่อ พูด พูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ Oh yeah, can. I will introduce myself in English. My name is Abigail Rose Kenworthy. I look really really pretty. My daddy really handsome man and my mommy นิดหน่อยปุ๋มปุ๋ย I got my mommy's skin color, but I got my daddy eye. But I will look beautiful like my mommy when I'm grow up. When I'm grow up, I want to be dancer. Thank you very much. คิดคิด.